สวัสดีครับเราวันนี้ Thonglor Thai cuisine ครับเรามาพร้อมกับอีกหนึ่งเมนูต้านโควิดซึ่งต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพมากๆเช่นเคยครับเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเราจะใช้ความเปรี้ยวครับมาเอาใจสายแซ่บกันวันนี้นะครับเมนูมีชื่อว่าปลากะพงต้มสุมาลีครับปลากะพงต้มสุมาลีสุมาลีคืออะไรนะครับนี่เลยครับ Sala Sumalee นั่นเองซึ่งเป็นอีกหนึ่งความเปรี้ยวอมหวานที่เราใช้ในการทำอาหารไทยมาช้านานมากๆนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มวิธีการทำกันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันที่ส่วนผสมสำคัญครับของปลากะพงต้มสุมาลีที่อยู่ในหม้อนี้ครับก็เป็นน้ำซุปครับที่ต้มกับกระดูกปลาจนกระทั่งได้ความหวานนะครับซึ่งในนี้เนี่ยก็จะใส่สมุนไพรนะครับก็คือตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแล้วก็รากผักชีเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปกระดูกปลาตัวนี้ครับแล้วมากันที่เห็ดนางฟ้าครับเห็ดนางฟ้าเนี่ยเราจะเลือกใช้ดอกเล็กๆครับเห็ดนางฟ้าเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญเหมือนกันที่จะช่วยทำให้อาการหวัดต่างๆของเราเนี่ยหายได้เป็นอย่างดีครับ ใบมะกรูดครับฉีกเอาสันกลางออก ข่าและตะไคร้ครับเราจะสไลด์บางๆนะครับ พริกขี้หนูครับเราใช้พริกขี้หนูสวนเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับต้มยำของเราครับ สละครับใช้เป็น Sala Sumalee นะครับหรือว่าใช้เป็นละกำก็ได้ครับ หัวหอมแดงครับเราจะทุบนะครับเพื่อที่จะได้มีน้ำมันของหอมแดงเนี่ยออกมาในขณะที่เราต้มปรุงรสด้วยน้ำปลาอย่างดีครับเกลือเล็กน้อยนะครับแล้วก็พริกแห้งครับเราจะนำไปทอดหรือไปคั่วจนกระทั่งหอมนะครับ เสร็จแล้วตกแต่งด้วยใบผักชีครับที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็ปลากะพงครับซึ่งเป็นปลากะพงน้ำลึกที่จะช่วยทำให้เนื้อเนี่ยแน่นเวลาที่เรานำไปทำต้มยำครับเรามาเริ่มในขั้นตอนวิธีการทำดีกว่าครับนะครับเราจะรอจนกระทั่งน้ำซุปกระดูกปลาของเราเนี่ยเดือดนะครับเราก็จะใส่นี่เลยครับตะไคร้ นะครับแล้วก็ข่าลงไป หลังจากนั้นนะครับใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดเนี่ยแนะนำให้เป็นใบมะกรูดที่อ่อนนะครับจะหอมมาก เสร็จแล้วครับหอมแดงครับ เชฟชอบทานหอมแดงที่ต้มจนสุกนะครับเพราะว่าจะได้ความนุ่มแล้วก็ความหอมและที่สำคัญก็คือถ้าเกิดมีอาการอักเสบที่ลำคอก็จะช่วยได้เป็นอย่างดีครับ รอจนกระทั่งส่วนผสมเดือดนะครับ พอส่วนผสมเริ่มเดือดนะครับเราจะใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้รสชาติแต่ว่าเราจะได้ความหวานจากตัวน้ำซุปกระดูกปลานะครับแล้วก็ความหวานจาก Sala Sumalee ด้วยส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลเพิ่มครับ เสร็จแล้วเราจะมาใส่นางเอกของเราครับ Sala Sumalee ครับ ใส่ลงไปครับค่อยๆนะครับต้มด้วยไฟอ่อนๆ นะครับต้มด้วยไฟอ่อนๆตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คืออาจจะมีความขมของเครื่องเทศต่างๆเนี่ยออกมาเยอะจนเกินไปก็จะทำให้ไม่อร่อยครับหลังจากที่น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะค่อยๆใส่ปลานะครับปลากระพง น้ำลึกของเราเนี่ยลงไปสังเกตว่าปลากระพงน้ำลึกเนี่ยจะมีเนื้อที่ค่อนข้างหนานะครับแล้วก็มีสีชมพู อย่างนี้นะครับ ใส่ลงไปตรงที่น้ำเดือดๆครับพยายามอย่าคนนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดคนมากเกินไปเนี่ยก็จะมีกลิ่นคาวครับแล้วก็เนื้อปลาก็จะแตกไม่สวยงามด้วย จากนั้นครับค่อยๆรอให้ส่วนผสมเนี่ยสุกได้ที่นะครับโดยที่เราจะไม่คนเลยนะครับในขั้นตอนนี้ เสร็จแล้วนะครับใส่นี่เลยครับเห็ดนางฟ้าลงไป จะสังเกตเห็นว่าเชฟจะมีจังหวะในการใส่นะครับที่เป็น step step นะครับ หลังจากที่เนื้อปลาสุกนะครับแล้วก็เราใส่เห็ดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราก็ค่อยๆคนกลับไปกลับมาได้เล็กน้อยนะครับเพื่อเช็คว่าเนื้อปลาเนี่ยสุกเข้ากันดีนะครับสังเกตเห็นว่ากลิ่นของสละครับยิ่งสุกก็จะยิ่งหอมนะครับอันนี้เป็นเทคนิคและเป็นเคล็ดลับของการทำปลาต้มสุมาลีเลย หลังจากส่วนผสมสุกได้ที่นะครับเราก็จะใส่พริกแห้งลงไปครับเพิ่มความเผ็ดร้อนในอีกระดับหนึ่ง แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับต้มยำของเราด้วยครับหลังจากนั้นใส่พริกครับ พริกขี้หนูสวน นะครับเพิ่มความเผ็ด สุดท้ายนะครับเราจะปิดไฟ ปึ๊บนะครับแล้วก็บีบมะนาว นะครับลงไป รับรองว่าหอมมากๆครับ แค่นี้ครับเราจะไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยครับ ครับและสำหรับเมนูต้านโควิดของเรานะครับก็เสร็จเรียบร้อยปลากระพงต้มสุมาลีครับเรายังมีอีกหลายเมนูนะครับให้ติดตามกันนะครับเราสามารถติดตามได้ทุกช่องทางการสื่อสารนะครับของร้าน Thonglor Thai cuisine นะครับสำหรับผมเชฟโธมัสครับต้องขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่นะครับกับ thonglor Thai cuisine กับเมนูดีๆของร้านทองหล่อครับสวัสดีครับ